ระยะทางมันไกลเหลือเกินแต่ฉันว่าพี่มองแววตาเจ้าพี่ไม่รู้สึกเหนื่อยเลย
ทำไม ทำไมล่ะ
แววตาเจ้ามันซึ้งเหลือเกิน
เฮ้ยมึงจะมาซึ้งอะไรกับข้าเนี่ย เดี๋ยวมึงไปทูลเจ้าเลยขอเลย
ไปขึ้นเฝ้าพระองค์ก่อน
เออ
สัญญาต้องเป็นสัญญาไม่ต้องหลุด
ไอเนี่ย
สุนันทินี
เจ้าชู้
แม่งเอ้ย
อย่าหวานนักสิมันเลี่ยน
อะไรโมโหอะไร
แม่งเอ้ยเบียดก่อนบวช
มึง ปากมึงเนี่ย
ขอเดชะพระองค์ท่าน ในบัดนี้ ก็ฉันขุนทัพนรธากลับมาแล้วพระเจ้าค่ะ
พรใดประเสริฐเป็นของเจ้า เป็นอย่างไรบ้างวะ ศึกสงครามแห่งแผ่นดินรัตนชัยยาและก็อมรปุระ
มีชัยชนะกลับมาพระเจ้าค่ะ
มีชัยชนะ สมแล้วที่มึงเป็นทหารเอกคู่พระทัยของกู
ก็หม่อมฉันได้นำเครื่องราชบรรณาการ กลับมาเพื่อทูลถวายให้กับพระองค์ด้วยพระเจ้าค่ะ
มึงมีเครื่องราชบรรณาการมาทูลถวายต่อกูไหนเด้อวะเครื่องราชบรรณาการ
อยู่พระหัตถ์ด้านซ้ายของพระองค์นี่พระเจ้าค่ะเครื่องราชบรรณาการ
ถวายบังคมเพคะ หม่อมฉันสุนันทินี หม่อมหมอเฝ้าองค์รามมหาราชแล้ว ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญเพคะ
เงยหน้าขึ้นเถิด
สัมผัสแรกของประมุขรามาราช
ก้มหน้าเขาไว้
โอ้ แหหึงหึง มอง เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง
อย่าสบตาเขา
หากเธอไม่สวยฉันจึงไม่มองหากเธอไม่แจ่มฉันจึงไม่จ้อง ฉันจะไม่มอง
ให้หีตาเต็ม
เฮ้ย มึงร้องอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ อะไรมึงร้องอะไรไดเมนอะไร
มึงร้องอะไรหยาบคาย
ก็คนบ้านนอกเขาเรียกจีตา
อ๋อ
กูรู้นะมึงได้ยินไหมนะมึง โอ้โหมึงร้องอย่างนี้กูเครียดเลยเดี๋ยววันนี้เป่าก่อนนะเดี๋ยวเป่าไม่ทันมาติด
ร้องเอากูตกใจ